เริ่มต้นน้องเจี๊ยบเราจะพาทุกคนไปดูงานสุดฮอตปังมากเลยที่จัดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
Maya Entertain Award 2022 นะคะ โอ้โหเราเหล่าดารานักแสดงนะ ไปเดินพรมแดงกันแต่ละคนไปดูช่วงแรกกันก่อนเลยนะคะ โอ้นี่
โอ้โฮป้าย <chuckles>
เห็นป้ายไหม ป้ายมาแล้ว นี่จ้า
นี
น้อง่เข้มนะคะ น้องเข้มหัสวีร์ฉายเดี่ยวแบบหล่อๆเลยอะหล่อมากลุคนี้โอ้ละลายดูสิโอ้ยิ้มหวานออร่า
น้องๆนะคะพอออกงานนะวันนี้
มุมไหนก็ดูดีตามมาด้วยน้องเปรี้ยวทัศนียาค่ะ
โอ้ โฮ
น้องเปรี้ยวสวยสับมาก เพราะว่าตอนนี้หุ่นแซ่บมากๆ ชุดราตรียาวสีขาว
นี
นี่ค่ะ อีกหนึ่ง่คู่ที่หลายคนรอคอยยูพิงนะ น้องยูโรกับน้องพิงพลอยนะคะ ควงคู่กันมาเลย เสียงกรี๊ดนี่กระหึ่มเลยแหมดูเพลินๆเลยนะ ยังไม่หมดยังไม่หมดไปดูกันต่อนะคุณผู้ชม ยังมีอีกมากมายหลายคนนี่ น้องบิวณัฐพลก็มาร่วมงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนผลรางวัลนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังสักนิดนึงว่านักแสดงช่อง 7 HD ของเรานะคะ ได้รับรางวัลอะไรกันไปบ้างนะคะ เริ่มกันที่น้องเข้มค่ะ คว้าไปถึง 2 รางวัลนะคะ รางวัลแรกนะคะ นั่นก็คือรางวัลนักแสดงนำชายแห่งปีจากละครเรื่องเผาขนค่ะ และอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ก็คือรางวัลมายา Popular Vote รางวัลนี้นะพี่ปุ้ม มาจากแรงสนับสนุนของแฟนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วยค่ะ
โอ้โหปลื้มเลย
ดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็ตื้นตันมากๆพอขึ้นมาบนเวทีรู้เลยว่าข้างบนเป็นยังไงละครทุกเรื่องสำหรับผมมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆกับตัวเราเพราะว่าเราต้องไปรับผิดชอบตัวละครลงทั้งแรงกายแรงใจลงทุกๆส่วนทุกๆอย่างในร่างกายของเราลงไปแล้วเนี่ยนี่ก็ถือว่ามีกำลังใจแล้วก็มีพลังใจมากขึ้นได้มากเลยครับอีกรางวัลหนึ่งซึ่งเราก็ ดูความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดทั้งใน Twitter ทั้งทางโซเชียลต่างๆก็ได้ร่วมกันนะครับผมโหวตจนได้รางวัล Popular Vote มาก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะครับผมทั้งในและต่างประเทศมากๆรางวัลนี้คือของทุกคนนะจ๊ะ
จ้าได้จ้า love love นะจ๊ะส่วนน้องเปรี้ยวนะคะ น้องเปรี้ยวทัศนียาก็คว้ารางวัล Healthy Star of the Year ค่ะ รางวัลนี้เกิดจากความตั้งใจของน้องเปรี้ยวจริงๆ ใครที่เจอเปรี้ยวบอกว่าช่วงนี้เปรี้ยวหุ่นน้องเปรี้ยวสับมากๆ ให้ทายน้องเจี๊ยบน้องเปรี้ยวเนี่ยลดลงมากี่กิโล
จะว่า 5 อ่ะ 6 โล
โอ้ น้อยไป
6 โล
น้อยไป บอกเลยลดลงมา2หลักลงมา12โล คิดดูความมีวินัยขนาดไหนอะออกกำลังกายความตั้งใจต่างๆเอาไปฟังน้องเปรี้ยวกันหน่อยค่ะ
12 เลยเหรอคะ ค่ะ
ขอแนะนำสักนิดนึงนะคะ เปรี้ยวทัศนียานะคะ ได้รับรางวัล Healthy Star of the Year นะคะ
แลกอะไรไปบ้างกับรางวัลนี้เป็น
น้ำตา หยาดเหงื่อ การไม่ได้กินของอร่อยๆ <laughs> อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าที่เราตั้งใจทำมาทั้งหมดมันไม่สูญเปล่า 12 โล แต่ไม่บอกตัวเลข แค่บอกว่า 12 โล ใช่
อยากจะบอกอะไร
เก่งปะเก่งปะ
คนที่แบบตั้งใจอยาก
เราไม่มีทางที่จะเหมือนใครได้อยู่แล้วค่ะ แค่เรามองกระจกแล้วเรารู้สึกว่าเรารักตัวเอง แล้วเราสุขภาพดีจากข้างในแล้วจิตใจเราก็จะแบบแจ่มใสอะไรเงี้ย แค่นั้นก็พอแล้วทุกคน
อ่ะตอบแทนทุกคนว่าน้องเปรี้ยวเก่งมาก ๆ จริง ๆ นะคะอ่ะมาต่อกันที่คู่ฮอตแห่งปีค่ะปีนี้ต้องยกให้คู่นี้เขาเลย คู่ยูพิงค์นะคะ น้องยูโรแล้วก็น้องพิงค์พลอยจากละครสามีชั่วคืนค่ะ ที่ต้องบอกว่ากระแสยังดีอย่างต่อเนื่องเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ ความจิ้นฟินกระจายเนี่ยส่งให้ทั้งคู่นะคะ คว้ารางวัล Rising Star Couple of the Year นะคะ งานนี้เนี่ยยูโรเขาก็มาช่วยฝากละครปางเสน่หาของพิงค์พลอยด้วยนะ ที่จะได้ชมกันตอนแรกคืนวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ ยูพิงนะ #ยูพิงแล้วก็แฟนคลับ ยูพิงมาก ๆ นะครับ ที่ยัง support เราจนถึงทุกวันนี้อยากให้สนับสนุนพวกเราแบบนี้ไปเรื่อย ๆ นะครับผม You so beautiful of the year
<laughs> Of the year เองเหรอ
Beautiful of the year
เออ
อ้าวก็สวยที่สุดแห่งปีไง
อ๋อ every year ได้ไหม
Yes คุณโก้ฝากทวงเหรอ ยินดียินดีครับผมมันก็ต้องตามกาลเวลาครับ ผมก็ต้องเข้าใจอะครับผมเข้าใจผมเสียสละได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ขอให้ละครเรตติ้งดีๆนะครับ มีกระแสขอให้ ละครปางเสน่หาเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ ช่อง 7 HD นะครับผม